สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้คนที่คุณถอยออกมาประจำพลังงานชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู พลังงานตัวคุณอยู่ด้านนี้นะคะ พลังงานคนของคุณอยู่ด้านนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะ คนที่คุณถอยออกมานะคะ ชาวธาตุไฟคุณยังมองเขานะคะว่ายังเป็นคนนั้นนะคะ เป็นคนสำคัญในใจคุณ ถึงแม้สถานการณ์มันยัง คุณต้องรอคอยนะคะ คุณรอคอยอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณยังมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันยังไม่มีความชัดเจน และมันยังไม่สามารถมองเห็นอนาคตได้ สิ่งที่คุณมองไปที่คนคนนี้นะคะ แต่คุณอะถ้าเขากลับมาขอโอกาส คุณก็ยังมองไปที่เขาอะว่าเขาอะก็ยังสำคัญนะเขายังสำคัญในใจคุณตอนนี้ถึงแม้มันจะมีความกลัว หรือถึงแม้ว่ายังไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสครั้งที่สองไหมนะหรือความสัมพันธ์ข้างหน้าเนี่ยเรามองไม่เห็นเลย แต่ในอารมณ์ความรู้สึกคนคนนี้ยังสำคัญ และก็มีอิทธิพลในใจคุณมากที่สุดนะตอนนี้นะคะ ชาวธาตุไฟ คนของคุณนะคะตอนนี้เขามองคุณอย่างไรนะเขาบอกว่าตัวคุณอะ ตอนนี้ก็คือห่างหายเขาไปเลยนะแบบโลกส่วนตัวสูงนะ มีลักษณะเหมือนว่า แบบสองบุคลิกนะเขามองว่าบางทีคุณเหมือนเป็นคนที่คิดมาก นะคิดเยอะแต่ไม่พูดมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็หวงแหนพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะตอนนี้ไม่พูดไม่คุย แล้วก็ไม่อยากติดต่อสื่อสารหรือไม่อยากเดินทางนะคะเขารู้สึกสิ่งนี้ และบางครั้งถึงแม้ตัวคุณนะคะ จะเป็นคนที่ หายจากเขาไปหรือหวงแหนพื้นที่ส่วนตัว safe zone ของตัวของคุณเองนะคะ เงียบอะไรสิ่งนี้ไม่พูดนะคะ คุณรู้สึกอะไรมากๆนะ แต่คุณไม่พูดนะคุณจะเงียบ เหมือนว่าถ้าคุณไม่พอใจในความสัมพันธ์นี้นะคุณก็จะไม่พูดไม่บอกคือคุณจะนิ่งเงียบนะเข้าโหมด hermit นะแบบว่า ไปอยู่ใน safe zone พื้นที่ส่วนตัวนะไม่ต้องการให้ใครเข้าไปยุ่ง นะในอนาคตเนี่ย นะเขาก็ยังมองตัวคุณนะคะว่า ตัวคุณอะบางครั้งก็เข้าโหมดแบบว่าฉันไม่ต้องการคุยกับใครเลยแต่บางครั้งอะคุณก็เหมือนแบบ ทำตัวสดใสร่าเริงมีเสน่ห์อะไรแบบนี้นะหรือก็มีความสุขในส่วนของคุณนะในโหมดของคุณนะเขามองนะคะว่าคุณพยายามจะเดินหน้าในความสัมพันธ์คือพยายามจะ move on ไปจากเขาแต่คุณยังมีความลังเลใจนะในความสัมพันธ์นะคือแบบว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่ขอไป สงบอยู่ในสถานที่ของตัวเองมากกว่านะคะว่าเอ๊ะเขาอะจะทำอะไรไหมอะไรสิ่งนี้มากกว่าสิ่งที่เขามองคุณนะคะ ความรู้สึกในความสัมพันธ์นะคะตอนนี้นะตัวคุณนะคุณบอกว่า ฉันอะนะจะเลิกทำอะไรไร้สาระเหมือนเมื่อก่อนแหละ จะเลิกโง่เหมือนเมื่อก่อนนะที่ไปทุ่มเทนะไปดูแลเขาไปเอาใจใส่เขาแล้วก็พยายามจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะขยับไปข้างหน้า นะ จากที่ความสัมพันธ์เนี่ย มันยังไม่เห็นอะไรเลยอะนะไม่สามารถคาดหวังอะไรได้นะคะเรา เหมือนไปทำอะไรที่แบบโง่ๆโดยที่คนคนนั้นน่ะอาจจะยังไม่ได้ถึงเวลาที่จะตกลงหรือตัดสินใจมาเป็นแฟนเราอะนะคะยังไม่ได้ขึ้นสถานะตรงนั้นแต่เราอะไปทุ่มเทนะแล้วก็อยากจะได้ความสัมพันธ์ฉันจะไม่ทำสิ่งนั้นแหละอันเนี้ยตอนนี้คุณรู้สึกสิ่งนี้ว่า เราไม่ควรนะลงทุนลงแรงของเราที่จะได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่มองไม่เห็นหนทางมองไม่เห็นอนาคตนะทำไมเราถึงกล้าเสี่ยงอะกล้าที่จะเดินตกหน้าผาในความสัมพันธ์เช่นเราเอาทั้งชีวิตของเราอะทั้งชีวิตเลยนะทั้งเวลาของเราที่จะทำงานหาเงินนะไปดูแลเขาไปทุ่มเทเขาอะความสัมพันธ์ที่มันมีแต่สิ่งที่ไม่ชัดเจนสิ่งที่มองไม่เห็นเขาเรียกว่าเราอะเอาชีวิตเราไปเสี่ยงกับความสัมพันธ์แบบนั้นได้ไงวะอะไรสิ่งนี้นะคุณกำลังรู้สึกสิ่งนี้นะชาวธาตุดินไม่ใช่ชาวธาตุดินชาวธาตุไฟนะคะ แล้วก็ตัวเขานะตอนนี้กำลังรู้สึกอย่างไรในความสัมพันธ์เนี่ยเขาบอกว่าตัวคุณอะนะหายหรือหันหลังไปจากเขาแล้วนะอยากจะจบความสัมพันธ์ไม่ได้อยากเริ่มความสัมพันธ์แล้ว เพราะว่านะคุณอะรู้สึกว่ารู้จักกับเขาแล้วอะมันไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณต้องการคุณก็เลยหันหลัง เวลาที่คุณต้องการว่าให้มันเป็นสิ่งนี้โดยความรวดเร็วและไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรคขัดขวางสำหรับความสัมพันธ์ จะต้องนะให้เขาโทรหาแล้วก็ทำงานในความสัมพันธ์ด้วยความรวดเร็วรีบปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ยนะคะไปเลยเงี้ยแบบว่าความชัดเจนอะไรก็แล้วแต่ หรือถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยเกิดขึ้นมาใหม่เขาเท่านั้นจะต้องเป็นคนที่โทรหาคุณง้อคุณแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องโดนใจคุณได้นะคุณถึงจะคุยหรือจะคบกับเขาหรือจะกลับมาคุยมาคบหรืออะไรก็แต่เขาต้องเป็นคนนั้นที่แก้ไขนะเขามองสิ่งนี้ว่า ตัวคุณอะเสียใจไปแล้วเพราะมันเป็นสถานการณ์ไม่ได้อย่างใจคุณความสัมพันธ์ไม่พัฒนาหรือเขาไม่ได้โทรหานะหรือไม่ได้สนใจที่จะทำงานในความสัมพันธ์ เพื่อยื้อเพื่อกลับมาเริ่มใหม่ด้วยกัน นะคะถ้าคุณอยากจบคุณอยากเดินไปคุณเสียใจคุณไม่สบายใจนะเขาก็ไม่ได้คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่คุณนะมองนะเขาก็มองว่าคุณรู้สึกสิ่งนี้มันก็เลยทำให้คุณอ่ะก็ยิ่งเสียใจน้อยใจนะความสัมพันธ์ยังไม่ทันเริ่มจะพัฒนาที่เป็นแฟนไปนะหลายขั้นตอนคือยังไม่เป็นไปอย่างใจคุณอ่ะยัง ไม่ได้ทันใจนะไม่ได้เป็นไปด้วยความรวดเร็วตามที่คุณต้องการคุณก็เลยรู้สึกเสียใจไม่พอใจอันนี้สิ่งที่เขารู้สึกในความสัมพันธ์นี้นะถ้าถามว่า เขารู้สึกมันไม่เป็นอย่างใจหรือเสียใจไหมบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยจบไปแล้ว คุณกับเขาสิ่งที่เขามองนะ เหมือนว่าคุณเป็นคนเก่าแล้ว คุณเป็นคนที่น่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วในความสัมพันธ์เพราะคุณและเขาความต้องการไม่ตรงกันมันมีความขัดแย้ง แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาคิดนะคะ ในอนาคตหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาก็อยากทำนะ อยากทำกับคุณ แต่มันมีความขัดแย้งนะ มีความกดดันอยู่ในนี้นะคะ บางทีหลายสิ่งหลายอย่างนี้อาจจะหมายถึงตัวเลือกทางเลือกหรือเปิด choice หรือเปิด option นะคะ หรืองานต้องมาก่อน เงินต้องมาก่อนความมั่นคงนะคะหรือขอดูไปก่อนนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี่ยที่เข้ามาเร็วนี้นะมันเป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ไหม แต่เขามองนะว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาอะนะไม่สามารถรักใครได้ง่าย ๆ หรือเขาใจแข็งนะในความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่ามันมีความขัดแย้ง มีความกดดัน เขาบอกว่าถ้าเขานะ จะทำงานในความสัมพันธ์ สมมุติว่าเขาสรุปได้แล้วว่าเขาเลือกใคร หรือเขาอยากโฟกัสความรักนะคะ เขาจะทำสิ่งนั้นเอง โดยที่นะพลังงานของคนที่เขาคุยคบอย่างคุณเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องกดดันเขาว่าจะเลือกใคร จะเลือกคุณหรือยัง หรืออะไรสิ่งเนี้ยเขาไม่ชอบสิ่งนั้น อันเนี้ยความรู้สึกหรือแนวโน้มของเขาในอนาคตที่จะทำกับความสัมพันธ์เนี้ยนะ แต่ถ้าคุณนะคะคิดว่าอยากจะกลับเข้ามานะคะแล้วก็เลิกกดดันเขานะคะว่าจะให้ความรักคุณหรือยังจะให้ความชัดเจนจริงจังหรือยังเนี่ยนะอยู่ในตัวเลือกทางเลือกหรืออยู่ในเพื่อนหรืออยู่ในมิตรภาพเนี่ยเขาก็โอเคนะ อะไรสิ่งนี้นะคะคนคนนี้นะ คนของคุณนะชาวธาตุไฟ ทีนี้มาดูฝั่งคุณ แนวโน้มที่คุณอยากทำอะนะคะอยากทำหรือคิดในอนาคตนะคะ คุณบอกว่าสิ่งนี้ในความสัมพันธ์นะคะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้สอนให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะความสัมพันธ์นี้มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเขาอะนะในความรู้สึกอะคุณอาจจะไม่ได้มองในฝั่งของตัวคุณนะคุณมองไปที่ฝั่งเขานึกออกไหมคะว่าเขานะทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยกลัวนะคะแล้วก็คิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยเขาไม่อยากได้ commitment เขาไม่ได้อยากแต่งงาน แสดงว่าการแต่งงานนะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะคะเขาอาจจะโฟกัสงานเงินหรือครอบครัวของเขาก่อนนะคะแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาเรื่องนี้ทำให้เขากลัวในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าคุณถามหาถึงความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่ชัดเจน หรือว่า commitment นะคะสิ่งนี้มันเป็นแรงกดดันนะทำให้เขากลัวทำให้เขากังวล คุณก็เลยรู้ว่าคนคนนี้นะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเรายังไม่สามารถเชื่อถือหรือเชื่อใจได้ และเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มั่นคงนะคะมีความเสี่ยงเห็นไหมคะ The Fool กับไพ่ The Moon เห็นไหมคะความเสี่ยง ความสัมพันธ์นี้มีความน่ากลัวความเสี่ยงและความไม่จริงจังความไม่ชัดเจนเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ดีพอที่คุณจะฝากชีวิตไว้ด้วยถึงวันแต่งงานนะคะถึงเราดูใจหรือเรียนรู้ไปหรือเรารอคอยเนี่ยมันมีแต่ความกลัวความตระหนกหรือความคิดมากกังวลเนี่ยนะคะในความสัมพันธ์จะบอกว่าคุณกำลังรู้สึกว่าถ้าเรารอคนนี้คุณกำลังจะเสียเวลาเปล่าเหมือนคุณกำลังจะบอกตัวเองแบบนี้ เหมือนว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าฉันทำอะไรไปโดยที่ เหมือนคุณกำลังขับรถและหมอกมันตกมากนะในกรุงเทพอย่างเงี้ยคุณคิดนะแต่ถ้าถนนมันเป็นโค้งหักศอกคุณมองไม่เห็นไงคุณก็ขับรถลงแม่น้ำเนี่ยนะคะลงเหวแบบเนี้ยเหมือน The Fool ใช่ไหมคะในสิ่งที่เราเคยทำหรือลงทุนลงแรงไปในเมื่อก่อนเหมือนว่าเราอยากจะ พัฒนาความสัมพันธ์ขยับไปอีก step หนึ่งแต่เราไม่ได้ดูคาดการณ์สถานการณ์ข้างหน้าเลยว่ามันทางไปทางไหนหรือว่าสถานการณ์ไปทางไหนนะสิ่งเนี้ย มันเป็นการที่เรามองหรือความรู้สึกของเราเนี่ยนะคะใช้ความรู้สึกของเราเป็นตัวตัดสินกับความสัมพันธ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้นะคะเมื่อเรารู้สึกว่า เราทุ่มเทไปไม่ได้อะไรกลับมานะมันเสียเปล่ามันเสียประโยชน์คุณก็เลยจะต้อง รู้สึกว่าถ้าเราคาดหวังความสัมพันธ์ที่ commitment ความสัมพันธ์ที่จะแต่งงานความสัมพันธ์ที่มั่นคงหรือเรารอคนคนนี้นะคะ เราอะนะจะปล่อยวางเพราะมันเป็นสิ่งที่เราอะคิดว่าเรากังวลเกินไปกับความสัมพันธ์นี้มันเป็นสิ่งที่เหมือนเขากลัวเขาไม่อยากมีแฟนเขาอยากเป็นอิสระเขาอยากทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างของเขา นะเราก็จะปล่อยวางนะปล่อยวางใน <coughs> ปล่อยวางกับความรู้สึกอารมณ์ของตัวเองอะที่ไปยึดกับเขาไว้อะเหมือนว่าใจเราอะไปอยู่ที่ขาของเขาใช่ไหม ไปอยู่ที่การกระทำของเขาใช่ไหมเราถึงจะมีความสุขถ้าเกิดเขาไม่ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เราก็จะเสียใจสับสนฟูมฟายร้องไห้หรือรู้สึกว่าเราโดน ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะเราเหมือนต้องยอมรับกับสถานการณ์ว่าถ้าเขาอยากจะทำสิ่งนั้นเขาจะต้องทำเองคุณจะเลิกคาดหวังหรือเลิกกดดันก็ได้ก็คือปล่อยอิสระปล่อยเขาให้เป็นอิสระถ้าเขาจะทำอะไรเขาต้องทำเอง <coughs> มันเหมือนกับชาวธาตุไฟมันเหมือนกับคุณอะนะไพ่พระอยู่ฝั่งคุณเนี่ยมันเหมือนคุณปลงมากกว่ามันเหมือนว่าปล่อยวางความคาดหวังว่าที่คุณยึดคนคนนี้ไว้ว่าในอนาคตเราจะเรียนรู้ดูใจกันไปหรือจะได้แต่งงานเนี่ยมันมีแต่ความเครียดความกลัว มีแต่ความวิตกกังวลนะหาทางออกไม่เจอนะคะ นะเนี่ย <coughs> ส่วนคนคนนี้นะคะเขาบอกว่า บางสิ่งบางอย่างนะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณสองคนสิ่งที่เขามองเนี่ยมันเป็นความขัดแย้ง เขามองว่านะคะคุณออกจาก safe zone พื้นที่ส่วนตัวมา เพื่อจะทำงานในความสัมพันธ์ หรือรู้จักเขาหรือทำความรู้จักเขาเนี่ยนะคะ เพื่อจะให้ความสัมพันธ์ไปข้างหน้า คุณอดทนหรือคุณพยายาม แต่ความต้องการของคุณและเขาเนี่ยมันเป็นคนละอย่างนะคะเป็นคนละด้าน เขาต้องการความสัมพันธ์ที่มีกันและกันแล้วมีความสุขแต่ไม่ commitment แต่ไม่แต่งงานนะเป็นสิ่งที่เขายังไม่เคยคิดสิ่งนั้นนะ เขาก็เลยคิดสิ่งนี้ว่าคุณและเขาความต้องการไม่ตรงกัน เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิต แต่คุณต้องยอมรับได้นะว่าบางทีบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเสียใจ คุณก็ทำไมคะไปอยู่ในความโสดของคุณ หรือไปอยู่ในพื้นที่ safe zone ของคุณ แล้วก็ move on ไปข้างหน้าเนี่ย สิ่งที่เขาคิดสิ่งนี้ว่า ความรักเนี่ยนะจะต้องเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เหมือนสมัยโบราณอะเหมือนสมัยโบราณนะคะว่าคบแต่งงานไปมาหาสู่ดูใจเป็นความรักที่ซื่อสัตย์คุณต้องการความรักความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์นะแต่คนคนนี้สิ่งที่เขาคาดหวังนะคือการพูดคุยเอาแต่เฉพาะ ความสัมพันธ์นะคะที่อะไรคะที่มีความสุขนะ ความสัมพันธ์ขัดแย้งเขาไม่เอา ความสัมพันธ์ที่กดดันเพื่อให้เขาทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอะไรนะคะเขาไม่เอาเขาไม่โอเค อะไรสิ่งเนี้ย คนคนนี้ของคุณเป็นแบบนั้น คือเหมือน มีความย้อนแย้งอ่ะ คุณคิดแล้วยึดเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมที่เหมือนสมัยโบราณ ที่เป็นแฟนแล้วที่รู้สึกดีแล้วคนคนนั้นก็ต้องทำสิ่งนี้สิ่งนี้อะไรเงี้ยนะคะ แต่เขาอะคิดแบบสมัยใหม่นะ แบบเป็นคนแค่คุยๆหรือเรามาเจอกันในสถานที่ถ้าคุณเหงานะมาเจอกันได้ แล้วเรารู้สึก happy ending นะกินข้าวดูหนังฟังเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมาเจอมาจอยกันแบบนี้ได้ แต่ถ้าจะคาดหวังบางสิ่งบางอย่างที่ให้มันเกิดด้วยความรวดเร็วแล้วเขารู้สึกว่าสิ่งนี้ยังไม่ได้ต้องการที่จะทำณตอนนั้น หรือตอนนี้ก็แล้วแต่เนี่ยนะเขาก็จะนะเป็นตัวของตัวเองอะนะคะคือเหมือนว่าก็เราจะไม่สามารถแบบ หาตรงกลางอะเพราะว่าห้าดาบคือมันเป็นการขัดแย้งหรือเขารู้สึกกดดัน ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนแบบเราอยู่ในห้วงฝันช่วงจินตนาการที่มาเจอกันและกันรู้สึกดี แต่ถ้าเขารู้สึกกดดันมากในความสัมพันธ์นี้นะคะที่จะได้รับความรักหรือต้องมอบความรักที่มากๆ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยความรวดเร็ว โดยที่เขาอะยังไม่ได้คิดหรือตัดสินใจนะหรือยังไม่ได้ plan อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนแบบแรงกดดันอะมันมาที่เขา เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่โอเค แสดงว่าคนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขารู้สึกเหมือนว่ามันมีแรงกดดันหลายอย่างนะมีอะไรหลายอย่างที่เขาไม่พร้อมมีแรงกดดัน หรืออาจจะเป็นงานก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องเก่าเรื่องเดิม หรืออาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่พร้อมที่จะดูแลใครหรือทำงานในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบซีเรียสจริงจังอะนะคะ คนคนนี้นะ เอาง่ายๆ ถ้ามีกันและกันแบบ Enjoy ความสุขที่มันเป็นตรงกลางอะสำหรับคุณนะคะ อันนี้คือความรักเหมือนคนที่ไม่ได้คาดหวัง คาดหวังไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ อยากมีกันและกันไหมใช่ แต่ไม่ผูกมัด และคาดหวังในอนาคตไม่ได้ด้วย อันเนี้ยวันนี้ธาตุไฟคุณกำลังเจอความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะคุณไปเกี่ยวข้องกับราศีมีนราศีพฤษภราศีกรกฎนะราศีพิจิกนะคะประมาณนี้นะ คนที่คุณถอยออกมาชาวธาตุไฟ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ส่วนใครที่อยากจะ add ไลน์ ID ดูดวงส่วนตัว หรือว่าจะชมคลิปวิดีโอก่อนใครก็ไปสมัครสมาชิกช่องนะรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description หมอแจนปักหมุดไว้ให้แล้ว คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ